ทำไมหมูถึงอยากทำงานนี้ที่เป็นที่ปรึกษาในการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง แล้วก็นำพาตัวเองให้ไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการ ตัวหมูเองเนี่ย หมูเคยอยู่ในสถานการณ์ที่ชีวิตแย่ที่สุดละ ที่ตัวเองรู้สึก แล้วหมูก็ตระหนักกับตัวเองเลยว่าหมูอะ ไม่รู้วิธี ในการนำพาตัวเองออกไป <laughs> เหมือนกับไม่รู้เลยว่าจะทำยังไง แล้วมันเป็นเวลาเป็นปีเลยอะที่หมูวนเวียนอยู่ในสภาวะจิตแบบนั้นที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำยังไง มันเป็นความรู้สึกที่แย่ แล้วหลังจากนั้นตอนที่หมูนำพาตัวเองออกไปได้ หมูก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองทำยังไง <laughs> คือมันเหมือนกับฟลุก ฉะนั้นเอาเป็นว่าไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำยังไง ทีนี้พอออกมาได้เนี่ย แล้วหมูก็ไปรู้จักได้เรียนรู้ความรู้การพัฒนาตัวเอง พอเรียนรู้เรื่องนี้ลึก หมูก็เลยเห็นชัดว่าจริงๆแล้วมันก็คือสิ่งที่มนุษย์เราทำโดยปกติ แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเราทำ เราก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเราเจอสถานการณ์ในชีวิตที่เราไม่รู้จะไปทางไหน เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะทำยังไง นั่นคือสิ่งที่หมูเห็นว่าเอาล่ะ ในเมื่อมันมีขั้นตอนแล้วเป็นวิธีที่เรียบง่าย ฉะนั้นหมูอยากส่งต่อข้อมูลอันนี้ให้กับคนอื่นได้รู้ข้อมูลนี้ด้วย คือเวลาที่เรามีคนที่เป็นที่ปรึกษา เหมือนเราไม่ได้อยู่คนเดียว อย่างน้อยเราก็มีเพื่อนช่วยเราคิด เราสามารถที่จะปรึกษาได้ ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนที่เก่งกว่า หรือดีกว่า หรือเลิศเลอกว่าไม่ใช่นะคะ แต่ที่ปรึกษาเป็นคนที่สามารถปรึกษาหารือ คุยกันฟังในมุมมองที่แตกต่างกัน สามารถทำให้เรามองเห็นในสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยมองมุมนี้ ทำให้เรามองบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นในตัวเองด้วยซ้ำว่าเรามี นั่นคืออันหนึ่ง ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือหมูชอบการเรียนรู้ คือชอบเห็นตัวเองอะเจริญเติบโตขึ้น เจริญก้าวหน้าขึ้น ความรู้อันนี้ก็ช่วยให้เจริญเติบโตขึ้น เจริญก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ว่าเราถึงแล้วนะจุดหนึ่ง เราจะมีจุดที่เราจะไปตลอด ไป step ถัดไป แต่ละ step ที่เราไป มันจะมีจุดที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะจัดการกับมันยังไง <laughs> มันก็เป็นจุดที่เราไม่รู้ว่าเราจะไปในทิศทางไหน ฉะนั้นถ้าได้ความรู้อันนี้ สามารถที่จะมั่นใจกับตัวเองได้อะเฮ้ย ไม่ว่าเจอสถานการณ์อะไร จะรู้ว่าจะนำพาตัวเองยังไง นั่นคือเหตุผลทำไมหมูถึงทำงานนี้เป็นที่ปรึกษาที่จะช่วยคนให้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง จะได้นำพาตัวเองให้ไปในทิศทางที่ตัวเราเองเนี่ยต้องการ แล้วใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเราต้องการจริงๆ